น้ำตาลเรียกสามสีมากินข้าวลูก น้ำตาล น้ำตาลเรียกสามสีมากินข้าวลูก เร็วๆไหนสามสีอยู่ไหน เรียกหมายัง ไปเรียกสามสีมากินข้าวแล้ว บอกแม่เรียกปะไปไปเรียกน้องมากินข้าวปะน้องกลัวไม่กล้ามาปะ ปะไปเรียกสามสีบอกสามสีแม่เรียกกินข้าวยังไม่มาเลยเนี่ย ไปเรียกน้องอีกแล้ว ฉลาดมาก เรียกน้องมากินข้าวลูก เร็วๆน้ำตาลเรียกน้องกินข้าวลูก เร็วๆเรียกน้องมาเร็ว เออน้ำตาลไปตามน้องมากินข้าวเก่งมากลูกเก่งมากอ่ะ อ่ะตัวน้อยอ่ะ ตรงนู้นไปลูกไป ไปกินน้ำแข็งลูกพี่วัวกินเลยลูกมามากินน้ำแข็งลูกมา กินข้าวลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ กินข้าวลูกอ่ะ กินข้าวลูก กินข้าวนะลูกนะ แม่มีขนมเนี่ยจากอังกฤษมาให้อ่ะ กินเร็ว อ่ะ ตัวน้อยลูกอ่ะ อ่ะตัวน้อยแม่ให้อ่ะ สามสีกินลูก นี่ขอบคุณแม่คุกกี้นะ แย่งกันกินแล้วอร่อยอ่ะลูก <laughs> กินขนมอีกเหรอลูกเนี่ย ขอบคุณแม่คุกกี้นะอืม ให้หนูลูก ดาวอ่ะ น้ำตาลเอาไหมลูกมามาหาแม่มาเดี๋ยวรอเดี๋ยว แม่ให้ดาว ให้ดาว ให้พี่บัว แม่แดงไม่ให้ขนม อันนี้แม่ให้แม่ให้แม่แดง ตัวน้อยแม่ให้ขนมค่ะ เป็ดกับกับนี่นี่เอ้ยอย่าไปแย่งน้อง แม่ให้ลูกอ่ะ กินเลยลูกแม่ให้น้ำตาลโอ้ย แม่น้ำตาลสิลูกน้ำตาลน้ำตาล อ่ะอ่ะสามสีอะลูก รอเดี๋ยวลูกเอ้ยอร่อยอ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ แม่ให้ดาว คะอุ้ยงับมือแม่ อ่ะแม่ให้สามสีลูกอ่ะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวน้ำตาลรอเดี๋ยวน้ำตาลมาแม่ให้น้ำตาลครับ แม่แดงเอาไหม อ่ะแม่แดงแม่แดงอ่ะ ตัวเล็กอ่ะ อร่อยใช่ไหมนี่เป็ดมาจากอังกฤษเลยนะ ขอบคุณแม่คุกกี้นะ นะ ขอบคุณแม่คุกกี้นะลูกน้ำตาล อันนี้ของน้ำตาล ของดาว อันนี้ของพี่บัว ตัวเล็ก อันนี้ของสามสี เอารอเดี๋ยวนะลูก นั่งรอขนมละ ดูดู อร่อยใช่ไหมรอเดี๋ยวลูก เออ มีคนนั่งรอดูดูเดี๋ยวยุยยุย อ่ะแม่แดงอ่ะ ของน้ำตาลครับ โอ้ตาลก่อนนะอาจารย์ตาลยุยยุย อันนี้ของสามสีครับ แล้วก็เดี๋ยวลูกรอเดี๋ยว ตัวเล็ก ตัวเล็กอ่ะ น้ำตาล นี่ของดาว พี่วัวรอเดี๋ยวพี่วัวอ้ายงับมือหมอมา อันนี้ อันนี้ของลูกคนโปรดแม่ <laughs> เองเอาไปหลายอันแล้วแม่ตาล สามสีเขา อร่อยไหมโอ้โหโอ้โห อร่อยไหมลูก เอ้ยแป๊บหนึ่งลูก ขอบคุณแม่คุกกี้นะคะ ขนมเนี่ย มาจากอังกฤษเนี่ย จะหมดถุงละ จอยกินก่อนเลยลูก เติมน้ำให้น้องแล้วจ้า เต็มเต็มจ้า สวย เดี๋ยวแม่เอา เอา เอาใส่ไม้ข้ามไปให้นะลูก แป๊บหนึ่งนะลูก สวยกินเลยค่ะเนี่ย แม่เอา ไม้ห้อยลงไปให้แล้วเห็นไหมถุงอ่ะ มีขนมด้วย ขนมแท่ง แล้วก็มีเป็ดมาจากอังกฤษด้วยลูก กินเลยลูก กินเลยลูก กินกับแดงน้อยนะ สวยมากินขนมเร็ว เนี่ย ขนมเร็ว เร็ว คนสวยมาเร็ว กินขนมเร็วลูก คนสวยหาแม่เร็วลูก คนสวย มาหาแม่มาขนมเนี่ย สวยกินเลยค่ะเนี่ยแม่เขี่ยเข้าไปใกล้ๆให้ละ มีขนมด้วยลูก ขนมแท่งด้วย กินเลยลูก กินเลย มีเป็ดด้วย มีเป็ดมาจากอังกฤษด้วยลูก กินก่อนลูก กินก่อน กินก่อนลูก กินไปก่อนลูก กินก่อน กินก่อน กินอีกนิดนึงลูก จะได้อิ่มๆลูก กิน อาขาหน่อย เอออาจุยอาจุยอาจุยอ้อนแม่นี่นะ นี่อ้อนแม่นี่นะ ลูกหมานี่ คุณรักษาพระคุ้มครองไม่รักหนูนะคะอาจุยอาจุยอาจุย กินลูก ลองท้องไปก่อนเลย เนี่ยพ่อเจ้าน้ำตาลเนี่ย แม่คุกกี้ก็ฝากไอ้นี่ เป็ดมาจากอังกฤษเนี่ย อ่ะอ่ะกินซะลูก กินซะ อร่อยอร่อย มาจากอังกฤษกินซะลูก กินไปอีกอัน เป็ดมาจากอังกฤษนะ อ่ะแม่ให้หลังกินลูก มากินข้าวมาลูกมา ดาม พ่อเจ้าน้ำตาล มาหลังมากินข้าวมา มากินตรงนี้ลูก อ่ะกินข้าวลูกกินข้าวมาแล้ว มากินข้าวลูกมาแล้ว กินข้าวลูก ดำกินข้าวลูกกินข้าวกินข้าว พ่อจะน้ำตาลกินข้าวลูก มาแล้ว โอ้เออบุญรักษาพระคุ้มครองนะพื้นเปียกอะลูกแม่ก็วางไว้ตรงนี้แห้งๆอะดำก็ลากเปียกอีกโอ้ กินซะลูก กินซะลูกกินซะ ตาลครับพ่อน้ำตาลกินข้าวลูก กินข้าวลูกกินแล้ว ก็กินข้าวสิคะ ก็มองหน้าแม่ทำไมกินข้าวเร็วเยอะๆนะคะจะได้มีแรงอืม หนูแก่แล้วพ่อจะน้ำตาลกินเยอะๆลูก ไม่เดินข้ามไปฝั่งนู้นนะเดี๋ยวตกท่ออีกนะลูก กินนะลูกกินนะลูก กินซะกินซะเออกินเยอะๆลูกจะได้มีแรงเออกินซะลูกเออนี่ลูกแม่แดงนะเนี่ย ดำเป็นลูกแม่แดง <laughs> แม่ให้หนูอีกเป็ดมาจากอังกฤษ เป็ดมาจากอังกฤษกินซะ เป็ดอีกกับกับ <laughs> อร่อยอ่ะ เอออร่อยอร่อยพอจำตามบอกแม่อร่อยจังเลยขอบคุณแม่คุกกี้นะครับ <laughs> สามสีกับน้ำตาลเขาจะวิ่งมาส่งแม่ทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันเพื่อนๆเนี่ยวิ่งมาส่งแม่ไกลเลยจากจุดตรงนั้นนะที่เขาอยู่นะ เขาจะวิ่งมาส่งแม่ กลับไปลูกกลับไปกลับไปเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่มาลูก กลับไปลูก ดูสามสีวิ่งไปถึงนู่นเลยวิ่งไปไกลมากนะเพื่อนๆจากจุดที่เขาอยู่นะเขาจะส่งแม่อย่างนี้ทุกวันเป็นอย่างนี้ทุกวันเพื่อนๆ เราก็ต้องขับหนีเขา กลับไปลูกกลับไป เนี่ยเนี่ยวันนี้แม่มีขนมมาจากอังกฤษนะให้พวกหนูกินนะเออเดี๋ยวเอออยู่หน้าบ้านคนท้องอ่ะ อ่ะใครจะกินก่อนอ่ะตัวเล็กกินก่อนเลยอ่ะอ่ะตัวโตอ่ะเดี๋ยวตัวโตอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวแม่เอาให้แม่ให้อ่ะเร็ว โอ้โอ้โอ้โดนน้องแย่งอ่ะลูก อ่ะ โอ้โอ้ ได้ขนมไปแล้ววิ่งแผ่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวแม่ไปหาคนท้องกับ กับไอ้นี่ก่อนพี่คนท้องกับกับพี่บีสองพี่ตัวเล็กก่อนลูกเอ้ยเอ้ย ตัวนี้หวัดดีเป็น หนูชื่ออะไรดีเนี่ยฮะชื่ออะไร ชื่อเจ้าเสือน้อยดีไหมลายเสือเนี่ยหลังอ่านด้วยเอออร่อยอร่อยใช่ไหมลูกเออยุยยุยเดี๋ยวแม่ไปหาพี่คนท้องก่อนเออยุยยุย ยุยยุยยุย กินข้าวอ่ะ กินข้าว กินอีกก็เปล่า อ่ะแม่ให้หนูอ่ะ อ่ะกินกับน้องลูกกินเลยลูก กินซะลูกกินซะ อยู่หน้าบ้านคนท้องเลยอ่ะน้องๆพวกนี้นี่ตรงนี้หน้าบ้านคนท้องหนูกินข้าวไหมลูกใครจะกินข้าวมาแล้ว หนูกินข้าวป่ะคะ กินหรือเปล่าลูกอ่ะมาเร็ว อ่ะแม่วางตรงนี้เร็ว ไหนใครจะกิน ไปกินอยู่ด้วยกันตรงนู้นดีกว่าอ่ะเนี่ยเนี่ยแม่จะได้เก็บง่ายๆอ่ะ กินได้ป่ะ อ่ะ กินเลยลูกกินเลยลูกกินซะกินซะลูกแม่มีน้ำให้ด้วยอ่ะกินซะ กินให้หมดนะเออ เออกินน้ำเยอะๆลูกกินน้ำเยอะๆลูกอ่ะ อ่ะแม่ให้ลูกอ่ะ กินเลยกินเลยลูกกินซะกินซะ กินให้อิ่มลูกกินน้ำนะ กินน้ำแข็งลูก ตัวเล็กกินน้ำแข็งกับแม่ ชอบกินน้ำแข็งเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยคนท้องอร่อยไหมคะ ชื่นใจหรอกน้ำแข็ง มาทำน้ำแข็งมาให้นะข้าวลูก มีไข่ต้มด้วย กินซะลูก กินซะ แม่มีไดไอซ์ด้วย ไดไอซ์กินไม่ได้นะลูก อุ้ยอุ้ยมันมีควัน มีควัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย กินไม่ได้กินไม่ได้ตัวเล็กกินไม่ได้ กินไม่ได้ลูก เนี่ยน้ำอยู่นี่ลูก เอ้ยตัวเล็กกินไม่ได้ กินข้าวลูกกินข้าว คนท้องเนี่ย เป็ด มาจากอังกฤษนะเออเนี่ยอันนี้แม่หั่นมาให้ละ ให้คนท้อง ให้บีสอง ให้ตัวเล็ก ให้คนท้อง ให้บีสอง ให้ตัวเล็ก เคี้ยวดีๆให้คนท้อง ให้บีสอง ให้ตัวเล็ก อ่ะ นี่ให้คนท้องเป็ด ให้บีสอง อ่ะตัวเล็กอ่ะ เคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียดเดี๋ยวติดคอให้เป็ดให้คนท้อง ให้บีสอง ให้ตัวเล็ก เคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆเคี้ยวดีๆ เคี้ยวดีๆอ่ะแม่รอ อ่ะ ให้คนท้อง อ่ะให้บีสอง อันนี้ของอังกฤษนะลูกอขอบคุณแม่คุกกี้นะคุณท้องอืม อืมอืม อืม อืมนี่ให้ให้ตัวเล็กอ่ะ ท้องกินขนมไหมเนี่ย แม่มีคุกกี้ไส้ครีมให้ คุณท้องคะ นี่ต่อต่อเบอรี่ คุณท้องเนี่ยอาหารแม่เทไว้แล้วนะเรียบร้อยเนี่ย น้ำนี่สะอาดแล้ว นี่น้ำก็เต็มเต็มแล้วค่ะเพื่อนๆเปิดให้คลอรีนมันกินออกมาก่อนเดี๋ยวออกไปก็เขาปิดห้องสะอาดหมดแล้วเรียบร้อย ล้างแล้วก็กวาดออกไปละ เดี๋ยวจะเก็บไม้กวาดอืม ไปแล้วนะอีกสอง ตัวเล็ก ไปแล้วลูก คุณท้องหมอมาไปแล้วนะคะฝันดีนะลูก good night ให้แบบ good dream นะวันนี้อากาศเย็นๆหมอมาเปิดพัดลมเบอร์สองตั้ง timer ไว้แล้วแปดชั่วโมงนะ เออฝันดีนะลูกอืม อืม จะเที่ยงคืนแล้ว นะเออนอนซะลูกอาหารหิวก็นี่นะ น้ำเต็มๆห้องสะอาดหมดแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวเก็บไม้กวาดก่อน เก็บเรียบร้อย อ่ะ แม่ขนมให้ลูกเออ อร่อยอร่อย ไหนใครจะกินขนมอีกลูกดูดูดูเออ ตัวเล็กบอกแม่อร่อยจังเลยไหนใครจะกินให้ตัวเล็กอ่ะ ไม่มีใครมาไม่ให้ตัวเล็กหมดเลยอ่ะ ไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก กินอาหารเม็ดป่ะแม่เทไว้ให้แล้วป่ะแม่เติมน้ำให้เต็มๆแล้วนะเดี๋ยวบังเอิญกับโชคดีรักษามะเร็งหายแล้วแม่จะพากลับมาที่เดิมนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนหายไวนะลูกนะ แม่ไปแล้วลูกนี่แม่เติมน้ำให้แล้วนะลูก น้ำเต็มๆแล้วนะลูก หนู เดี๋ยวบังเอิญกับโชคดีไปรักษามะเร็งหายแม่พากลับมานะลูกเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆด้วยนะ นะลูกนะเพื่อนไปรักษามะเร็งนะลูก พวกหนูก็แข็งแรงปลอดภัยบุญรักษาพาคุ้มครองนะลูกนะ นะลูกนะเออระวังรถด้วยนะลูก